เปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
ครับ
เพื่อนำไปช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ด้อยโอกาสกว่าเรา
ก็เหมือนกับศาสนาอื่นที่สอนไว้แบบนี้
ครับให้รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันครับ
อ๋อที่ที่ให้แบ่งปันให้ช่วยเหลือให้เอ่อเอื้ออาทรต่อกัน
ครับ ใช่ครับ แล้ว ชาวไทยซิกทุกคนก็รักพ่อหลวงมากแล้วก็คิดตอบแทนบุญคุณของพ่อหลวง
ครับ ครับ
มากๆครับ
มีวันไหนไหมที่ที่คุณศักดาไม่ได้ไป ลงนามถวายพระพรพระองค์ท่านที่โรงพยาบาลศิริราชมีวันไหนบ้างไหมครับ
ถ้าอยู่กรุงเทพไม่เคยพลาดสักวันครับ
ไปทุกวัน
ครับ
แหมคำนี้นี่ผมอยากจะขอบคุณกราบท่านงามๆเพราะว่าคือนี่คือความแสดงความจงรักภักดีพระองค์ท่านอย่างเป็นรูปธรรมให้พระองค์ท่านมีความสุข
ครับ ครับ
นะฮะสิ่งเหล่านี้ ต้องต้องขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างเกี่ยวกับเรื่องทอดผ้าป่ากฐินเนี่ยส่วนใหญ่ไปทอดที่ไหนบ้างเนี่ย
คือเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่การไปศิริราชเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าวันไหน ผมเวลาแทบไม่มีเลยเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องเจียด ทำเวลาให้ได้
ไปลงนามถวายพระพรพระองค์ท่าน
ครับถ้าวันไหน ไปแบบเฉียดฉิว คือ ให้ลงนามถึงหกโมงเย็นเนี่ย
ครับ
ผมไปแบบเฉียดฉิวเนี่ยจิตใจจะไม่สบายตลอดทางเดินทางที่จะไปกลัวจะไม่ทัน
อ๋อกลัวจะไม่ทัน
มันเป็นสิ่งที่กลายเป็นว่าขาดไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วผมให้ผม ตั้งใจทำอะไรให้ได้ทุกวันเช่นนี้ผมทำไม่ได้ครับมีกิจกรรมเดียวครับบอกได้ตรงๆที่ทำได้คือเพื่อพ่อหลวง
อ๋อ ครับ
เป็นกำลังใจให้ผมทำได้ครับ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามี เรื่องราวดีๆมากมายจาก บุคคลคนนี้ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองสังคมมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปลงนามถวายพระพรเกือบทุกวันเนี่ยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาครับในช่วงที่สองครับพักสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด หารเสริม เอนไซม์เดือด ทุ่มสื่อทีวีดาวเทียม แลกหมัดช็อตต่อช็อต ผ่าภารกิจกู้ชีพ ไอ เอ็น จี ซี อี โอ คนใหม่ ร่างคัมภีร์ ห้า ปี ติดปีกขึ้น top ห้า บี พี Progress เครือข่ายคนรากหญ้า เตรียมกระหึ่มเสิร์ฟความสำเร็จสู่มวลชน ปูแดงกดปุ่มธุรกิจ สร้างแม่ทัพเลือดใหม่ ชูกลยุทธ์เด็ด ดันผู้นำทวงบัลลังก์แชมป์ ตลาดรถยนต์ เปิดปฏิบัติการชิงแชร์ ไซส์เล็กมาแรง ชูดอกเบี้ยต่ำ คาดยอดผลิตพุ่ง บอนกาแฟ สิบเก้า ปีโมเดลร่วมทุน กลยุทธ์เสิร์ฟถึงที่ขายดีคืนทุนไว
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ โดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
กลับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงที่สองของรายการมาพบกับคุณศักดาสัจจมิตรนะครับคุณศักดาครับวันไหนที่ไม่ได้ไปลงนามถวายพระพรพระองค์ท่านเนี่ย กลุ้มใจไหมฮะเป็นการนั่นไหมฮะ
เออยังไม่พลาดครับทุกวันนี้ยัง้ไม่พลาดครับ
โอ ทุกครั้งเลย
ครับ
ปฏิบัติมาต่อเนื่อง
คือไปต่างจังหวัดไปเช้าเย็นกลับก็พยายามเช้าไปเซ็น
ครับ
ก่อนแล้วค่อยไปครับ
อ๋อครับแล้วก็อย่างเช่น
ครับ
กิจกรรมที่ที่ที่คุณศักดาคิดว่าภูมิใจอย่างมากที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ทำมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่ภูมิใจมากเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งของชาวพี่น้องชาวซิกต่างๆเนี่ยนะฮะที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ครับคือความภูมิใจของชาวไทยซิกนะครับคือ
ครับ
ที่ ภูมิใจมากๆเลยที่เราได้ใช้คำว่าไทยนำหน้าซิกครับ
อ๋อครับครับ
ครับเราถ้าเรียกเราซิกเฉยๆเนี่ยเราก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทย
อ๋อครับครับ
แต่พอมีคำว่าไทยซิกเนี่ยเรารู้แล้วเราคือเป็นส่วนหนึ่งของของประเทศไทยและเราเป็นคนไทยเหมือนคนไทยทั่วไปครับ
ของคนไทยประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ทางโทษทีถามทีคุณพ่อคุณแม่เกิดที่อินเดีย แล้วหรือเกิดที่เมืองไทยครับ
คุณ คุณพ่อเกิดที่เมืองไทยครับ
อ๋อคุณแม่
คุณแม่เกิดที่อินเดียครับ
อ๋อแล้วก็แล้วก็มามาอยู่นี่
ใช่ครับ
อยู่ที่ประเทศไทยกี่ปีแล้วครับรวมแล้ว
รวมแล้วถึงปัจจุบันตั้งก็ประมาณร้อยปีแล้วครับ
ครับ ร้อยปีตั้งแต่บรรพบุรุษโทษเองนะแล้วคุณศักดาก็เกิดในเมืองไทย
ครับ เกิดในเมืองไทยครับ
อ๋อก็มีพี่น้องก็อยู่กับ การทำงานช่วยเหลือกิจกรรมการกุศลทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ครับพี่น้องผมสี่คนทุกคนก็ใจบุญมากครับ
อ๋อ ครับครับ
มีกิจกรรมอะไรก็จะช่วยช่วย ทุกคนเลยครับทั้งสี่คนครับเพราะว่า
อ๋อช่วยเหลือช่วยเหลือตลอดต่อเนื่อง
จากการปลูกฝังของบรรพบุรุษครับ
จากของบรรพบุรุษอย่างเดียวที่ให้ต้องหนึ่งมีความจงรักภักดีสองมีความรักประเทศไทยใช่ไหมครับมีความที่เอื้ออาทรต่อสังคมต่อมวลมนุษยชาติ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับต้องตอบแทนตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
แล้ว ทางคุณพ่อสอนไว้ว่า ประเทศไทยนี่ โชคดีมากครับ
ครับ
มีพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐที่สุดในโลก
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้ว เราได้อยู่ ใต้พระบรมโพธิสมภาร ของพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
อย่างชนิดที่ว่า พระองค์ท่านดูแลเราเหมือนคนไทยทั่วไปเลยครับเราไม่เคยรู้สึกว่าท่านลำเอียง
ครับ
จากการที่เรานับถือศาสนาซิกท่านส่งเสริม ทุกศาสนาที่อยู่ในเมืองไทยให้อยู่คู่เมืองไทยตลอดไปครับท่านส่งเสริมเลยนะครับ
ส่งเสริมเลยนะฮะ
ส่งเสริมเลยครับ
อ๋อ
แล้วยิ่งทำให้ สิ่งเหล่านี้ประทับอยู่ในใจของเราตลอดเวลาคนซิกนี่ดีใจมากครับที่ เรามีอิสระในการนับถือศาสนาของบรรพบุรุษของเรา ทีนี้ก็คืออย่างเช่น ศาสนาซิกเนี่ยนะครับ กับศาสนาพุทธเนี่ย การสอนเนี่ยหลายๆอย่างใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันหลายอย่างเลย
เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
ครับ
แล้วแล้ว
เพียงแต่ศาสนาซิกเนี่ยจะไม่มีการบวชพระ
อ๋อ
นอกนั้นคำสอนก็ใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก
อ๋อ
อย่างศาสดาท่านบอกว่า คนเรานะครับไม่ต้องเป็นพระหรอกครับขอให้เป็นคนธรรมดาแต่ใจพระครับ ก็เปรียบเสมือนพระแล้วครับ
ครับ สังสังเกตดูนะพี่น้องชาวไทยซิกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยนะครับในชุมชนนะที่ส่วนใหญ่ข่าวก็ไม่มีประเภททำอะไรก็ไม่มีอยู่กันอย่างสงบสุขแถมยังแบบมีความจงรักภักดีอย่างสูงสุดคือโดยการกระทำ
ครับ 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 ใช่ครับ
อย่างเช่นคุณศักดาเนี่ยไปลงนามถวายพระพรเนี่ยเป็นสิ่งตัวอย่างต้องยกย่องชื่นชมเอาจริงคนไทยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยมีความรักเทิดทูนพระองค์ท่านอย่างสูงสุดนะครับ
ครับ
ต้องขอชื่นชมแล้วก็ทางอีกนิดหนึ่งทางอินเดียทางพี่น้องชาวไทยซิกเราในอินเดียซึ่งเป็นอินเดียส่วนใหญ่มาจากแคว้นไหนปัญจาบใช่ไหมส่วนใหญ่
ครับ แคว้นปัญจาบครับ
อ๋อปัญจาบนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย มาพวกพี่น้องชาวปัญจาบที่มาเนี่ยมาร่วมลงนามถวายพระพรไหมครับ
มีครับ
อ๋อคุณศักดานำมา
ครับ ผมผมนำไปบ้างครับแล้วมี
เขาตั้งใจเขาตั้งใจมั่ง
แล้วก็ มีสมาคม ศรีคุรุสิงห์สภา
อ๋อ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวไทยซิกในประเทศไทยก็จะมีไปลงนามเป็นคณะครับ
อ๋อ เป็นคณะเลย
ครับ แล้วผมไปในนามส่วนตัวก็มีครอบครัวไปด้วยก็มีบางครั้งเพื่อนฝูงไปด้วยก็มีแล้วยังไปในนามชมรมสันติสุขไทยอินเดียก็มีครับ
อ๋อ ครับ อ๋อไปต่อต่อเนื่อง
ครับ ใช่ครับ
นะครับในส่วนของพระรามออกไปทำบุญทอดพระป่านะฮะตามจังหวัดต่างๆเนี่ยที่ทำมาต่อเนื่องทุกปีไหมครับเนี่ย
ครับ ช่วงหลังนี้ทุกปีครับแต่ช่วงแรกอาจจะมีขาดตอนไปบ้าง
ครับ อ๋อขาดตอนไปบ้าง
นับถึงปัจจุบันนี้ก็สิบเจ็ดครั้งแล้วครับที่เป็นเจ้าภาพเองนะครับ
กี่กี่ครั้งนะฮะ
สิบเจ็ดครั้งครับ
<laughs> มีคนถามไหมว่าเอ๊ะเป็นอินเดียซิกแต่มาทอดพระป่ากฐินมันยังไงยังไงอยู่มีถามไหมครับ
มีประจำเลยครับ
อ๋อถามแล้วคุณศักดาตอบยังไงฮะ
มีประจำ อย่างเช่นบางครั้งเราติดต่อ ไปตามวัดที่ต่างจังหวัดที่มีคนแนะนำว่าวัด
ครับ
นี้ต้องการ ให้ มาทอดกฐินเพื่อสร้างสิ่งต่างๆที่ทางวัดขาดอยู่นี่
อ๋อให้ทางวัดอยู่นะฮะ
เวลาเราคุยทางโทรศัพท์ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าผมเป็น
ครับ อ๋อ
ชาว ไทยซิก
<laughs> ครับครับอ๋อ
เวลาเห็นตัวก็จะแปลกใจครับเอ๊ะทำไมเป็นชาวซิกแล้วมาจัดกฐินจัดผ้าป่า
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วมีที่มาครับ
ครับ
คือ หนึ่ง ความที่ว่าเราอยู่ในประเทศไทย เราทำหน้าที่พลเมืองดี
ครับ
เราต้องรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ นี่ก็คืออยู่ในข่ายของรักศาสนา
อ๋อครับ
ข้อที่สอง เมื่อเราได้บำรุงศาสนาที่ พ่อหลวงทรงนับถือ
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าเป็นการตอบแทน ให้กับพ่อหลวง
เป็นการทำดีโดย
พ่อ ทำดีครับโดยโดยที่เราพยายามทำหน้าที่พลเมืองดีให้ให้ครบทั้งสามอย่าง
ครับ ครับ
ทีนี้ก็คือสำคัญที่สุด พ่อหลวงเรา พระองค์ท่านเนี่ยทรงเป็นพุทธมกะที่ เข้มแข็งเลยครับ
ครับ
นะครับ แล้วในเวลาเดียวกันท่านก็ทรงเป็น เอกอัครศาสนูปถัมภก
ครับ
คือเป็นผู้ที่ดูแลทุกศาสนาที่อยู่ในเมืองไทย
เป็นผู้ให้อย่างเดียว
เป็นผู้ให้อย่างเดียวครับเปิดใจกว้างชนิดที่ว่า ทุกศาสนา
ครับ
ก็ประทับใจในสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับผมจะเล่าอันหนึ่งคือเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปเยี่ยม เขาเรียกสาธารณรัฐรัฐอิสรภาพกะเหรี่ยง
ครับ
สภาอิสรภาพรัฐกะเหรี่ยงนะฮะ
ครับ
โดยมีท่านพลเอกทินหม่องท่านเป็นประธานเขาเรียก P P P เอ่อ เค เอ็น แอล เอ Peace Council คือสภาสันติภาพแห่งรัฐกะเหรี่ยงภายใต้รัฐการเห็นความเห็นชอบของรัฐบาลพม่านะครับ
ครับ
ก็คือ ท่านบอกว่าเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยไปเยี่ยมที่ที่ภาคเหนือท่านก็เคยเข้าเฝ้า
ครับ ครับ
พี่น้องชาวกะเหรี่ยงตอนนั้น ยี่สิบกว่าปีร้องเพลงถวายพระองค์ท่าน พระองค์ทรงมีความจะ ความทรงพระเจริญ
ครับ
แล้วก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะมาลงนามถวายพระพรแต่พระองค์ท่านให้ทรงหายนี่ก็คือผมก็น้ำตาไหลทุกคนที่ไปเนี่ยซาบซึ้งน้ำตาไหลพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่มีความจงรักภักดีแต่พระองค์ท่านอย่างอย่างสูงสุด
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่พูดแต่ท่านกระทำด้วย
ครับ
นะโดยการที่จะมาร่วมลงนามถวายพระพรแล้วก็มาอวยพรนะครับให้พระองค์ท่านจงหายแล้วก็เป็นเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งประเทศทั่วโลกเนี่ยต่อเนื่องมาเนี่ยคุณศักดาที่ทำมาอย่างยาวนานซึ่งจริงๆแล้วรายการตามหาความจริงเนี่ยคุณศักดาครับเราทำไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจนะครับต้องบอกย้ำเลย
ครับ ครับ ครับ
ทำเพื่อส่งเสริมคนดียกย่องคนที่ มีความจงรักภักดีสูงสุดนะครับเป็น
ครับ
ทำทำเพื่อสังคมไม่ได้เพื่อหวังธุรกิจหรือหวังกำไรจากการทำธุรกิจนี้อย่างเช่นคุณศักดาทำงานดีทำช่วยเหลือสังคมมายาวนานเราก็ต้องยกย่องให้มีกำลังใจ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าให้คนดีท้อแท้
ครับ
ส่วนใหญ่พอสื่อต่างๆในเมืองไทยพอข่าวไม่ดีปุ๊บชอบประโคมข่าว
ครับ
แต่คนที่ดีๆที่เปิดทองหลังพระเยอะแยะหมดเนี่ยไม่มีใครมาขุดคุยแต่รายการนี้เราก็จะขุดคุยเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องพ่อ นะครับ เยอะเลิกกับภรรยา
ครับ
ทิ้งลูกไว้สองคน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก
ครับ
นะชกมวย <coughs> ทำงานเป็นรับจ้าง
ครับ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดในท้ายรายการกับคุณศักดาเขาต่อยมวยจนเขาไม่เคยต่อยมวยแต่เขาต่อยมวยเพื่อหาเงินสี่ร้อยบาทให้กับลูกไปโรงเรียนลูกสาวอายุสิบหกปีจนเสียชีวิต
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นข่าวสะเทือนใจเนี่ยข่าวอย่างนี้ไม่นำมาเสนอเพื่อให้คนที่มีใจบุญไปช่วยเด็กๆคนที่เขาเดือดร้อน
ครับ
ดีกว่านำเงินไปเลี้ยงไปกินเป็นเต้าเป็นแสนสองแสนนะครับ
ครับ
คุณศักดานิดนึงถามทำมายาวนานเนี่ยภูมิใจไหมครับ
คือภูมิใจครับสิ่งสิ่งดีๆถ้าเราทำย่อมเกิดความภูมิใจแน่นอนครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังใจให้เราต่อไปเรื่อยๆให้ทำความดี ซึ่งผมบอกตรงๆว่าเวลาผมไปไหนเนี่ย บางคนเขาก็จะบอกว่า เอ๊ะนี่ขนาดคนไทยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยังทำขนาดนี้ ผมก็บอกว่า ไม่ถูกนะครับถ้าพูดอย่างนี้ ผมคุณมองว่าผมไม่ใช่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าผมเป็นไทยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับครับมีคนถาม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มาวกมาเรื่องนี้ที่ที่ทอดผ้าป่ากฐินเนี่ย
ครับ
อ่า <laughs> คือก็ถามอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกของคุณศักดารู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกคือ จะเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับว่าที่อย่างที่ผมบอกคุณสุทินนะครับว่า
ครับ
ผมคิดว่าหน้าที่ผมคือรัก